อุปนิสัยของคนเกิดปีจอ ธาตุกำหนดคือธาตุดิน คนเกิดปีจอหรือปีสุนัข ผู้ที่เกิดในปีพ.ศ. 2465 2477 2489 2501 2513 2525 2537 2549 2561 ปีใหม่ของจีนไม่ได้เป็นวันที่ 1 มกราคม แต่จะอยู่ในช่วงเดือนมกราคม หรือต้นเดือนกุมภาพันธ์ ฉะนั้นผู้ที่เกิดปีถัดไปในเดือนมกราคม ก็จะอยู่ในปีนักษัตรนั้น แต่ถ้านับตามปีใหม่ของไทย ก็จะเริ่มปีนักษัตรใหม่ ตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 5 ประมาณช่วงปลายเดือนมีนาคมหรือต้นเมษายน อุปนิสัยของคนเกิดปีจอ คุณเป็นคนที่น่าคบ ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ ให้ความเห็นอกเห็นใจ เวลามีใครมาขอความช่วยเหลือ คุณจริงใจและรับไม่ได้กับความอยุติธรรม คุณจึงต่อสู้เพื่อความถูกต้องโดยไม่นึกถึงอันตราย มีวิจารณญาณในการแยกแยะข่าวสารได้ดี ประเภทข่าวโคมลอย คลิปตัดต่อไม่ได้แอมคุณหรอก คุณยังเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ดี นิสัยที่เป็นเนื้อแท้ของคุณคือขี้หงุดหงิด ร้อนที่ และชอบเสี่ยงโดยไม่จำเป็น ต้องระวังจุดอ่อนเหล่านี้ไว้ให้ดี คุณจะเพลิดเพลินเจริญใจเสมอเมื่ออยู่ในถิ่นของคุณที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาแย้ม แต่เผลอนิดเดียวก็ออกไปเที่ยวเสาะแสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่ โดยไม่อิลุงตุงนัง หรือกลัวภัยอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเอง คุณอยากได้แบ็กกราวด์ดีๆ ที่ช่วยให้คุณผจญภัยได้อย่างมั่นใจสุดๆ แหมมีความมั่นใจเสียนี่กระไรกับเพื่อนฝูง คุณเป็นคนคู่หูที่ซื่อสัตย์ จริงใจ ไม่หักหลังคนที่อุตส่าห์เชื่อใจ แล้วกับแฟนล่ะ คุณพร้อมทำทุกอย่างโดยเฉพาะเมื่อพบกับปัญหาร้ายแรง คุณก็จะควบคุมตัวเองได้ดี ไม่เคยแสดงความขี้ขลาดตาขาว เมื่อต้องยืนหยัดเคียงข้างคนรัก ส่วนเรื่องของเงินนั้น คุณไม่ค่อยใฝ่สูง ที่ขยันเก็บออมไว้มากๆ ก็เพื่อคนในครอบครัวนั่นแหละ ตัวคุณเองกินง่ายอยู่ง่ายใช้จ่ายพอประมาณอยู่แล้ว นักษัตรปีจอเป็นธาตุดิน อวัยวะที่ควรใส่ใจเป็นพิเศษคือ ม้าม ตับอ่อน ปาก และกล้ามเนื้อ ธาตุของคุณจะแข็งแรงดี หากได้กินอาหารที่มีรสชาติหวานในปริมาณที่พอเหมาะ สุนัขพิทักษ์วัด สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2453 และพ.ศ. 2513 สุนัขพิทักษ์อารามศักดิ์สิทธิ์ หากมีใครบังอาจมาก่อกรรมต่อสถานที่แห่งนี้ ภารกิจของมันคือการป้องกันความศรัทธาด้วยชีวิต คุณไม่ชอบงานพิธีรีตอง การเข้าสังคมมากๆ ทำให้คุณเครียด ชีวิตคุณดูเผินๆก็เหมือนจะอยู่ดีมีความสุข แต่ก็เสี่ยงต่อการหายนะครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตได้ตลอดเวลา ความหายนะนี้มาจากตัวคุณเอง เพราะคุณกล้าพูดไม่กลัวใคร โดยเฉพาะเมื่อมีใครมาดูหมิ่นแนวคิด หรือบุคคลที่คุณให้ความเคารพศรัทธา คุณมักพาตัวเองเข้าไปสู่ปัญหาอย่างถลำลึกจนถอนตัวได้ลำบาก เรียกได้ว่าปัญหานี้เป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญที่ทำให้ความคิดของคุณโตขึ้นเป็น10 ปี ในด้านการเงิน สุนัขพิทักษ์วัด ควรใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย หรือใช้ชีวิตในแบบผู้ใหญ่ เพราะอะไรก็พร้อมจะพลิกผันได้ในชีวิตของคุณ ต้องระวังตัวให้ดีโดยเฉพาะกับคนที่มีท่าทางเงียบๆ ตามใจคุณไปหมด คนคนนี้อาจสร้างปัญหาใหญ่ให้คุณในวันข้างหน้า สุนัขบ้าน สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2465 และพ.ศ. 2525 คุณครองใจไว้ในความดี มีเมตตาเป็นที่ตั้ง ต้นทุนชีวิตหลายคนอาจเกิดมายากจน แต่ฟ้าเบื้องบนก็จะประทานรางวัลเพื่อเป็นผลแห่งความดีในภายหลัง คุณเป็นคนควบคุมตัวเองได้ดี ไม่ชอบปล่อยให้เรื่องเล็กๆบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ คุณเป็นคนมีปัญญา คุณใช้ชีวิตอยู่กับความเป็นจริง จึงไม่ค่อยฟุ้งซ่านยามก้าวเท้าพลาดล้มลง สังคมที่ทำงานเขามองคุณเป็นคนดี ตั้งใจทำงาน ฝากผีฝากไข้ได้ สมควรที่จะได้ดีมีตำแหน่งแล้วคุณก็จะได้จริงๆ ด้วยเรื่องของการเงินใจกว้างอย่างกับมหาสมุทรทั้ง7มารวมกัน คุณดีใจเมื่อได้ช่วยคนที่ประสบปัญหา และได้เจียดเงินที่ไม่ค่อยพอใช้ไปช่วยเขา แต่ดวงของคุณนั้นยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งตระหนี่ไว้ยิ่งไม่มี พอคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆ คนที่เคยช่วยคุณไว้จะกลับมาตอบแทน คุณจะได้วางมือจากภาระงานหนัก จะใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตอย่างสบาย สุนัขเฝ้ายาม เกิดระหว่าง พ.ศ. 2477 และ พ.ศ. 2537 คนปีจอมักจะมีบุคลิกเหมือนกันอย่างหนึ่ง คือตัดสินใจอะไรลงไปด้วยความระแวงว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย แต่สุนัขเฝ้ายามอย่างคุณมีสติดีกว่าสุนัขตัวอื่น คนปีจอส่วนใหญ่เชื่อว่าตัวเองคิดถูกเสมอ จึงเป็นคนที่มีทิฐิสูง ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของความอยุติธรรม ลำเอียงด้วยแล้ว คุณจะตาหน้าเขาเป็นคนที่ไม่ดีไว้ก่อน ทำให้หลายคนหัวเสียกับคุณมากๆ รับฟังความคิดคนอื่นบ้าง แล้วคุณจะเป็นคนที่น่ารักในสายตาชาวบ้านขึ้นเยอะ คุณเป็นคนที่ติดเพื่อน เวลาได้เข้ากลุ่ม ก็จะร่าเริงแฮปปี้ แต่พออยู่คนเดียวก็จะเริ่มจ๋อยและขาดความมั่นใจ ยิ่งถ้าไม่มีอะไรให้ทำด้วยแล้ว คุณจะเสียศูนย์ถึงขั้นไปไม่เป็น เรื่องฐานะก็คงไม่มีอะไรน่าห่วง เพราะด้วยความปรีชาสามารถและความคิดความอ่านดี คุณจึงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตส่วนตัวได้ไม่ยาก การยอมรับคนอื่นมากขึ้นจะทำให้มีขอบข่ายในวงงานที่กว้างขึ้น และมีโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิต สุนัขชี่เซา สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2489 และพ.ศ. 2549 คุณมีชีวิตที่มั่นคง ปลอดภัยไว้ตัว และชอบใช้ชีวิตที่สุขสบายในมุมส่วนตัว บางครั้งอาจจะดูเรื่อยๆ เปื่อยๆ จนดูเหมือนไม่ค่อยจะมีหัวคิด ในสายตาคนรักและครอบครัวชีวิตการทำงานของคุณในช่วงแรกๆก็ไปได้เรื่อยๆ แต่ก็จะมีสักวันที่จำเป็นต้องสำแดงฝีมือให้ชาวโลกได้ประจักษ์ อย่าได้พอใจกับผลงานที่ผ่านมือไปได้ง่ายๆ ดวงคุณเกิดมาพร้อมกับวาสนาที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานอย่างมีความคิดเป็นขั้นตอน และมีกลเม็ดเด็ดพรางที่ดีขึ้นมา ผู้คนก็จะแห่มาช่วยเหลือคุณ เรื่องเพื่อนฝูงนี่ก็ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ popular ในวงสังคมก็จริง แต่พอมีปัญหาเพื่อนหายหัวไปหมด ส่วนเรื่องความรักคุณเป็นคนที่ขี้เหงาชอบเข้าสังคมก็จริง แต่พออยู่กับคนรัก ดันบอกอย่างอยู่คนเดียวเงียบๆ ลองจัดการบุคลิกที่สับสนนี้ แล้วชีวิตคู่จะสดใสขึ้น สุนัขขึ้นภูเขา สำหรับผู้ที่เกิดพ.ศ. 2501 และพ.ศ. 2561 คุณเป็นคนปีจอขนานแท้ เป็นคนมั่นใจ ชอบไปไหนมาไหนเป็นกลุ่ม เรื่องนิสัยใจคอก็หายห่วง เชื่อถือได้ สนิทใจ จงรักภักดีสุดๆ คุณปกป้องความถูกต้องยุติธรรม ไม่เคยหวั่นไหวกลัวต่อสิ่งใดๆ พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่คิดว่าไม่ดี ไม่งาม แม้ว่าจะมีเพื่อนฝูงหรือคนนิยมชมชอบในตัวคุณมากมาย ก็ไม่วายที่จะมีขาใหญ่ในวงการวางตัวเป็นปรปักษ์กับคุณ เป็นเพราะคุณไปเหยียบทับตาปลาของเขาให้บางครั้งคุณลังเล และไม่ปลอดภัย จะมองว่าเป็นจุดอ่อนของคุณก็ได้ เรื่องอาชีพการงานแม้คุณไม่ใช่คนเรียนเก่งระดับเกียรตินิยม แต่เป็นพวกที่ได้คะแนนเพื่อนนิยม เกรดอาจจะไม่ดีแต่มีเพื่อนมาก คุณสามารถไต่เต้าถึงจุดที่เป็นความรุ่งเรืองทางด้านวิชาชีพได้สบาย พอทำงานไปจนถึงอายุมากขึ้น คนที่คุณเคยอุปถัมภ์ค้ำชูไว้ก็จะกลับมาตอบแทนความดีในที่สุด ในเรื่องชีวิตคู่คุณกลับเป็นคนที่ไม่กล้าพูดให้ตรงกับความคิด เช่น บางคนอาจรู้ว่าชีวิตขาดอะไรไป แต่ก็ไม่กล้าขอให้ใครมาใช้ชีวิตร่วมกัน